ไป
ให้มันอีก
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับ ChangNoi รีวิวทั่วไทย
มันต้องมีรายได้รายได้ ป้าบอกถ้าแม่อยากแม่ไปทำช้าง
วันนี้เราจะมารีวิวที่เราเพิ่งสร้างไปวันนี้เลย
เพราะว่าป้าเลยบอกว่าให้เขาคุยกับแม่เองเพราะว่า
ก็คือเครื่องเล่นนะ
ไอ้ยูทูบเนี่ยแม่ก็เป็นคนทำช้างป้าไม่เป็นคนทำ
ทุกคนก็ต้องรู้มาเดี๋ยวจะปิดไปเลย นี่คือที่เราสร้างทั้งหมดนะ ยาก คือฟังนะทุกคน อันนี้จะส่งไปตรงนี้แล้วอันนี้ก็จะส่งไปโอ้โหงงจัด ส่งมาตรงนี้เพื่อให้มันเข้าไป
รู้ว่าป้าบอกแล้วเรื่องของเนี่ยมัน
เท่ๆเท่ๆเออ
มันเป็นเขาเรียกว่าการลงทุนการทำธุรกิจแนวใหม่
และสวิตช์ก็จะส่งมาตรงนี้ แล้วมาส่งไปทำอะไรวะนะ แล้วก็ส่งไปดึงลูกสุ่มให้ยกขึ้น
ทำธุรกิจใหม่ก็ต้องใช้เงิน
อืม
และอันนี้อันนี้ก็จะส่งมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะส่งมาตรงนี้ และตรงนี้ก็จะมาส่งมาตรงนี้เออจบ
มันยิ่งกว่าแม่ไปโฆษณา Google แม่ไปโฆษณา Google แม่
อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
จ่ายตังค์ให้ Google ใช่ไหม
เข้าไปปุ๊บ
ไอ้นี่เขายังฟรีๆเลย
มันจะลอยขึ้นไป I believe I can fly
ไม่โฆษณาให้ มันอีก ตอนนี้ก็แล้วแต่แม่ถ้าแม่เอาไป
ไม่เอาอะตัดมันออกไปอย่าไปยุ่งกับมัน
แต่พอถึงปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ร่วง
ถ้ารู้สึกว่ามันเอาเปรียบก็ไม่เอา
โอ้โหโคตรสูง นี่ ร่วงลงมาเลย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว เราจะก็จะกดแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้นะ แล้วมันจะเป็นแบบนี้เลย ขึ้นไป
ธุรกิจของมันคือเนี่ยมันมันให้แม่ไปรีวิวแล้วมันไม่ได้คิดอะไรเอ้ยมันไม่ได้
ไป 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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ร่วงลงมา
บังคับว่าแม่ต้องไปซื้อคอร์สของมันป้าก็ยังโอเคถ้าแม่อยากทำก็ไปทำ
คือมันจะผิดพลาดเยอะมากอันนี้เราพูดจริง มันเคยผิดพลาดมาหลายรอบแล้ว
เพราะว่าไอ้คนที่มาคุยเมื่อวานมันไม่ได้พูดถึงเรื่องซื้อคอร์สแต่วันนี้มันไอ้ ไอ้น้องที่มันจะขายคอร์สมันก็อยากได้ตังค์ที่ขายคอร์สนี่
นี่
เออไอ้น้องปอเนี่ยมันตื้อหน้าดูเลยปาไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่
เราจะทำสิ่งที่เขาเรียกว่า
โทรหาพี่อยู่
มันติดไม่ได้ไงทุกคน
พี่โทรหาพี่อยู่นั่นแหละมันก็โทรมาถามว่า น้องยังไม่ได้ซื้อคอร์สใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ก็พูดเรื่องซื้อคอร์สนี่คะ เออเดี๋ยวไปคุยกับคุณแม่แล้วกัน
ป้าหนูถ่ายคลิปอยู่นะ
ไป
นี่ทุกคนเราก็จะปิดตรงนี้เลย ปิดเข้าไป เฮ้ยตัว
เปล่า
แล้วเราก็จะกดไปตรงนี้เลย เอ๊ะ เราต้องใช้ระบบใหม่ไหมเนี่ย Y E S ชัวร์
ป้าจะโทรไปข้างในในห้อง
Are you sure? Sure. นี่
มันล้างครับ
ตอนนั้นเราเคยถ่ายคลิปรีวิวเจ้าไอตัว ตัวไปกล่องสุ่มเออ เรียกว่ากล่องสุ่มก็เรียกง่ายๆดิ แล้วก็จะไปนั่ง นั่งไม่ได้ด้วย เราก็จะ Habari I can fly
ช้างก็รีวิวเกมรีวิวอะไรนะ โอเคเขาเกมเขาอาจจะดังช้างไปรีวิวมันก็มีโอกาสที่คนมาดู
What the hell?
มันก็เป็นไปได้อันนี้คือเขาเรียกว่าดังในทาง
What the hell? แมปแหลกจัด ไม่เยยแมปกากมากเยย
แม่ต้องเสียเงินไปแล้วต้น
โอเคไม่ได้ด้วย
ทำให้เขาดัง
ติดไม่ได้ด้วย
อืม
แล้วก็ควรจะล่วง มันก็ควรจะล่วงนะ วัดตาเฮ้ย ถามจริง นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมมันติดกันเราต้องปล่อย เราต้องห้ามให้มันติดกันเด็ดขาด
ข้าวกินยาก
เพราะมันจะคิมิเนโตนิ
บ้านจะมีแม่มาอีกนะ
ทำไมอะ
โกจินะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แล้วหมูก็ยังไม่ได้เอาลงมาแช่ละลายน้ำแข็งเลย
อืม
แล้วมันจะติดกันยังไงเว้ย
หมูจะแม่จะทำอะไรทอดหรือว่า
ไม่ใช่นี่ติดกันอยู่
ต้ม
หมูก็ต้องมาทำเป็น กินกับบะหมี่อะ
เราทำแบบเร็วๆฮะ
เออ
ย่างแล้วกัน
หมู
สอนแบบเร็วๆ กดไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องสนไม่ต้องฮิต
ย่าง
ย่าง
นี่รอขึ้นไปรอขึ้นไป
ย่าง ย่างกระทะเป็นสเต็กอะไรเงี้ย
เอาแล้วแมปก็แลกจัดเฮ้ยใจเย็น เราจะทำให้มันขึ้นเร็วๆเพราะพี่บอกว่าขึ้นช้ามาก พี่บอกว่าขึ้นช้าไม่สะใจ อยากให้มันขึ้นเร็วๆจะได้สะใจ จัดให้ตามคำขอพี่ พี่เพื่อนเลิฟ เพื่อนเลิฟไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวคอยสร้างให้เองพี่ ถ้าพี่มาดูคลิปนี้ก็สวัสดีนะ บอกเลยเร็วแน่นอนพีท ไม่ต้องห่วง มาดูความเร็วของมันกันนะ ไปละ ว้า เร็วจัด เมื่อกี้เมื่อกี้แบบ The Fighter Go ปุ๊บถึงละ เมื่อกี้เกายิบตาทีเดียวพี่บอกว่าขึ้นช้าใช่ไหมนี่ไงช้าไหมพีท ช้าไหม ถ้าพีทถ้าพีทดูคลิปนี้โทรมาบอกดิฉันด้วย นี่ไงเร็วเกินอันนี้ก็เร็วเกิน เร็วเกิน นี่เอาสี่ไปเลย สี่หารสองเท่ากับแปด นี่ ไปดูความเร็วกันมันนะ เอ็ด วิว ห้าวินี่แหละแค่สิบ เราต้องปรับให้กลายเป็นสี่วิ สี่หารสอง ไม่ดิ เร็วมากเราต้องกด โหลดก่อน แล้วปรับจากสอง เรายังไม่ได้ปรับนี่วะ จริง เราปรับแล้วแต่มันก็กลายเป็นสองอยู่ดี เราจะปรับอันนี้ให้กลายเป็นห้า ห้าบอลใบไม้อะไรเนี่ยกลายเป็นสี่แล้วก็ อะไรเนี่ยสี่ กลายเป็นห้า สิบวิ ส่วนในเจ้านี่มันก็จะปรับให้กลายเป็นความเร็วสัก แปด เจ็ด โอเคความเร็วสักเจ็ดพอน่าจะพอนะ เจ็ดก็ถึงว่าไวแล้วนะ ไม่มีอะไรหรอก โอ้โห นี่ขนาดเจ็ด อือหือก็ยังนานจะ เพิ่งปิด แล้วก็ร่วงลงมา เจริญ อ่า เราตั้งเวลาห้าวิ ห้าบอใบไม้อะไร สี่ กับห้า ล่วงลงมาเลย วิว จากเจ็ดก็เหลือห้าไหม เพราะตอนนั้นเราใช้ความเร็วแค่ห้า ตอนนั้นเราใช้ความเร็วหนึ่งอะ แค่หนึ่งอะหนึ่งอะ เอ๊ะ ตอนนี้อะ เพราะว่าห้าก็เร็วแล้วนะ เออ เอาสี่ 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 มันล่วง มันล่วง ความเร็วแบบค่อยๆไปไง ค่อยๆไป ฉี่ฉี่ฉี่ ไม่ดีเราก็ปรับห้าบอใบไม้กอไก่ทอถุง นี่ แล้วก็จะ เอาให้มันลงมาไปเรื่อยๆ ลงลงลง ห้าไม่พอ สี่ สี่น่าจะไว เอาสาม สามน่าจะค่อยๆนะ ถ้าสามยังไม่ค่อยๆ คือฉันงงอะ สามกิโลเมตรต่อชั่วโมง เออเออ ใช้ได้ใช้ได้ทีมันต้องรักฉันแน่เลย ลงเลย ลงเลย เออแล้ว แล้วมันไม่ลงเลยเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อทำให้มันเท่หน่อย เราจะปรับให้มันเลื่อนลงมาด้วย ลากก่อน ใช่เปล่า ใช่ใช่ใช่ บูม ไม่รู้มันนะว่าได้เปล่าแต่เท่ขึ้น จะยืดขึ้นไป ยืดขึ้นไป พอเสร็จปุ๊บก็ ไอ้ตุ้ม โอ้โห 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 ดีนะไม่ได้ save ใช่ไหม ใช่ ฉันไม่ได้ save อ่ะ น่าจะเสร็จละประมาณนี้นะ กับการรีวิวเครื่องเล่น เครื่องเล่นนะ ไม่ใช่เครื่องจักร จะปิดแล้วมันก็จะร่วงลงมาแบบนี้เลย แต่เราจะอัปเกรดนะสักหน่อย คือทุกคนดู มันจะสูงไปไหนก็ไม่รู้ คือถ้าปรับแบบเนี้ยก็โคตรนาน ใส่ backpack เนี่ยแหละ backpack backpack ช่วยจัด เอ้ยเอ้ย เอ้ยล่วงล่วงล่วง นี่ ได้ละ โอเค แล้วก็จะสวย เร็วมาก ใครตั้งชื่อให้ก็ไม่รู้ เราเป็นคนตั้งเอง เราว่ามันน่าจะไม่สูงเกินหรอก โหเฉียวไปนิดเดียว อะไรวะล่ะ เมื่อกี้อะไรมันน่าบรี I can't find มันล่วงไหม เอาปิดระบบดิเฮ้ย ไปปิด เอาบัวบัว ยืนใหม่ได้ไหม ขอร้อง เฮ้ยได้ด้วยเฮ้ย วัดตาย แต่เมื่อกี้มันเข้าได้คือเออเออจะได้ ไม่ดิ ทุกคนคิดอะไรออกไหม นะ ทุกคนคิดอะไรออกไหม นะ ทำไมเราไม่เคยคิดเลย ถ้าเราลองติดอันนี้ดูล่ะเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  แพ้มากเกิน มันก็จะดูดเห็นไหมมันก็จะดูดเอาไว้เออของดีของดีนี่เว ไม่ต้องใช้ละสวงสวิต ใช้ ใช้เขี้ยมแม่เหล็กก็ดูดได้ ล่วงเลย ล่วงเร็ว มันล่วงลงมาอย่างไร ตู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  ตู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  ตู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  ตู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 ถ้าได้นี่คือเออ วันนี้ รีวิวอันเดียวไม่พอกันเลยกัน รีวิวสองอันไปเลยกับ Titan ที วี Man ไม่รู้นะว่าเคยรีวิวยัง น่าจะยังแหละเออใช่ไหมถ้าถ้าเคยแล้วก็ขออาภัย งั้นเดี๋ยวเรามารีวิววิดีโอหน้ากันเลยกันเลยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย